ครับสวัสดีครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้ผมมีเหรียญของหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอกนะฮะ อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไม่ได้ชมกันนะครับ ครับนี่นะก็เป็นเหรียญของหลวงพ่อจงนะครับ วัดหน้าต่างนอกนะครับ จะเป็นเหรียญใหม่ที่เพิ่งได้มานะครับ นี่นะก็ ด้านหน้ากล่องเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะหลวงพ่อจงนะครับเดี๋ยวมาชม กันนะฮะ กับเหรียญนี้นะเป็นเหรียญใหม่นะเพิ่งได้มานะครับ ก็จะมีซีลพลาสติกมานะครับ นี่นะก็จะเหรียญค่อนข้างจะสวยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาชมกัน เต็มๆนะครับ ครับนี่นะก็ แกะมาแล้วนะเหรียญตรงนี้นะครับ นี่นะคือเป็นเหรียญของหลวงพ่อจงนะครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็เหรียญนี้นะฮะจะเป็นเหรียญพิมพ์ใบเสมานะครับ ถือว่าเป็นพิมพ์นิยมนะครับ นี่นะก็สำหรับเหรียญนี้นะฮะจะ เป็น เขาเรียกว่าเหรียญกันภัยนะครับ เป็นพิมพ์ใบเสมานะครับเป็นเนื้อทองแดงซาดินนะครับ นี่นะก็จะลักษณะ สีทองแดงอ่อนๆนะครับ เขาเรียกว่าทองแดงซาดินนะครับ นี่นะก็จะมีองค์หลวงพ่อจงอยู่ด้านกลางนี่นะครับ ก็ตรงนี้นะฮะจะเขียนว่า หลวงพ่อจงนะครับวัดหน้าต่างนอกนะครับนี่นะฮะแล้วก็จะเหรียญนี้จะมีต่อโค้ดอยู่ด้านหน้าด้านข้างตรงนี้นะครับนี่นะฮะ นี่นะจะมีต่อโค้ดอยู่นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ เป็นห่วงปั๊มนะครับแต่ไม่ได้เจาะห่วงนะครับนี่นะฮะเป็นเหรียญที่ไม่เจาะห่วงนะครับ ก็ลักษณะของผิวเหรียญนะจะ ค่อนข้างจะหยาบนะครับจะไม่เลื่อมนะครับ เห็นลักษณะแล้วนะฮะก็สวยงามมากทีเดียวนะครับ นี่นะก็ เป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างจะพบได้เยอะนะครับ ถือว่าเป็นยอดนิยมเลยนะฮะใน บรรดาพระเครื่องของหลวงพ่อจงนะครับ ส่วนใหญ่ก็ จะออกเป็นเหรียญลักษณะนี้นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะฮะเป็นเหรียญใหม่นะครับเพิ่งออกในปีพ.ศ. 2560 นะครับก็คือในปีนี้นะครับ นะเป็นเหรียญใหม่ที่ เพิ่งได้มานะครับ นี่นะรายละเอียดด้านหน้านะก็ จะไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนมากนะครับ จะค่อนข้างจะคมแล้วก็เด่นชัดนะครับโดยเฉพาะองค์ของหลวงพ่อนะครับจะ เด่นขึ้นมา ชัดเลยนะครับนี่นะก็ค่อนข้างจะชัดนะครับ ก็รายละเอียดนะก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะ ก็เป็นเหรียญที่ไม่หนามากนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ นี่นะด้านหลังนะครับ ด้านบนนะฮะจะเขียนว่ากันภัยนะครับนี่นะฮะ ก็ตรงนี้นะจะเป็นหลังยันนะครับ ยันแล้วก็เป็นรูปสิงห์นะครับอยู่กลางนี่นะครับ นี่นะ เป็นสิงห์กลางนะครับ แล้วก็พ.ศ. 2560 นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะจะมีรหัสเหรียญด้วยนะครับนี่นะ774นะครับอันนี้เป็นรหัสของเหรียญนะครับ ส่วนด้านบนสุดนี่นะจะอักขระบาลีนะครับนี่นะ ก็ค่อนข้างจะ ดูง่ายนะครับสำหรับเหรียญของหลวงพ่อจงนะครับ นี่นะก็ ถือว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะ สมบูรณ์แล้วก็ดูง่ายอีกเหรียญหนึ่งนะครับ หลวงพ่อจงนะฮะท่านก็ออกเหรียญมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ถือว่าเป็นพระเกจิที่ มีชื่อเสียงค่อนข้างจะเยอะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ แล้วก็ ด้านนอกๆนะฮะจังหวัดต่างๆนะครับ ก็ในพิมพ์นี้นะในรุ่นนี้นะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเหรียญย้อนยุคก็ได้นะครับเพราะว่า ลักษณะพิมพ์แบบนี้นะออกมาเยอะนะครับ นี่นะ สวยงามและก็คมชัดนะครับ จะกล่าวถึงหลวงพ่อจงนี่นะใครๆก็ ค่อนข้างจะคุ้นเคยกันดีนะครับรู้จักกันดีนะครับถ้าเราคนที่ นิยมเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับ เรียกว่าเป็นสุดยอดของพระเกจิทาง จังหวัดอยุธยาอีกองค์หนึ่งนะครับ ที่ ของวัตถุมงคลต่างๆนะครับของท่านนะครับก็ ล้วนแล้วแต่จะมีราคานะครับ ส่วนใหญ่คนจะชื่นชอบแล้วก็นิยม หามาครอบครองกันนะครับ เรียกว่าเหรียญเก่าๆหรือรุ่นเก่าๆนะค่อนข้างจะ มีชื่อเสียงนะแล้วก็มีราคาเยอะนะครับ นี่นะก็เป็นเหรียญใหม่ๆอีกเหรียญนึงนะครับ ของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ นี่นะก็ เหรียญนี้จะมีโค้ดนะครับนี่นะจะมีทั้งหน้าทั้งหลังนะครับโค้ดหน้านะครับแล้วก็จะมีรหัสเหรียญอยู่หลังนี่นะครับนี่นะ นี่นะก็ จะ เห็นเด่นชัดนะครับ ครับก็ถือว่าเป็นเหรียญดีๆอีกเหรียญหนึ่งนะฮะที่ มีเอามาให้ได้ชมกันนะครับ ก็สำหรับเหรียญนี้นะฮะก็เป็นเหรียญที่ออกมาจากวัดนะครับ เหรียญที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ คนที่ชื่นชอบหรือสนใจนะฮะก็ เข้าไปดูที่วัดได้นะครับ ก็จะยังมีค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะว่าเหรียญเพิ่งจะสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ นี่นะก็ ถ้าใครที่ชอบหรือสนใจนะก็ สามารถหาได้นะครับเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้นะฮะจะยังราคายังไม่แพงนะครับ นี่นะก็ ชื่นชอบหรือสนใจนะก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของทับมาพระเครื่องได้นะครับ หรือจะไปดูที่วัดก็ได้นะครับ ครับ ก็สำหรับวันนี้นะต้องขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ครับสวัสดีครับ